มันเปียกเนาะ
แม่น
นี่แต่ว่าหันนั้นตัวหนึ่งพันเจ็ดว่าชาวขวัดเนาะ มาลงบนละคู่มือเลยยาเราอ่ะ
อืม
ได้แต่พันสี่ ในบ้านนี่จุ จุเอานี่ก็ตัวหนึ่งสองแสนแหละคือตัวเฮาเนี่ย รถไถก็ใส่ได้หดสองตูนบ่ได้
โอ้
สบายเขาเห็ดเด้อเขาเห็ดรถไถแบบ แบบบรรยกดำมาโลด
แบบไรประตู
มาแล้วเขาชี้อัน ชี้นอดใส่คางนี่ซอก
สบายดีสบายดีพี่น้องทางลาวและสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับ อ่าช่อง YouTube พ่อน้องแฝดน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็พ่อน้องแฝดก็ได้เดินทางเข้ามาหาทางด้าน อ่าประตูพายพี่น้องเนาะเห็นเราโทรมา บอกว่าประตูพายเรา อ่าประตูพายเรา ขึ้นมาจาก อ่า บ่เห็นเวียกเห็นงานว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะ จักเป็นจังใดละพี่น้องเอ้ยเก็บเงินเก็บคำว่าจะไป แต่งไปคอทั้งผู้สาวนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะตอนตะกี้ก็เพิ่นก็คุยกันอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้ก็จักไปฮอดขั้นตอนใดละพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนั้นเพิ่นว่าขอเวลาลงไปหาเงินก่อนเก็บเงินก่อนกลมันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่บัดนี้เพิ่นก็ได้ อ่าขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาจากบ่อนเฮ็ดงานนั่นแหละพี่น้อง พอแฟนก็ได้ คุยกับพ่อตู้อยู่ทางด้านพ่อตู้ก็โทรมาอยู่ตอนเพิ่นลงไปก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็โทรมาเล่นอยู่ทางด้านประตูพายก็ได้ เนาะพี่น้องไปพี่น้องบ่เว้าหลายใจห้างนะพี่น้องไปรับชมรับบายนำกันเลยนะพี่น้องเนาะเรื่องราวเป็นจังได เป็นจังไดประตูพายขึ้นมาในตอนในรอบนี้ก็ได้พี่น้องยังสิกลับลงอีกบ่หรือว่ามา อ่าทำธุระในบางสิ่งบางอย่างมาขอเมียบ่หรือว่าจังไดพี่น้องไปพี่น้อง
อยู่ไส
อยู่บนอยู่ก็ได้แพงเรียก
บ่
โอ้
คือไปไวมาไวแท้ประตู
เขาเขาบอกขวัด
โดยโดยโดย
ราคาลงแล้วเพิ่นบอกขวัด
โอเคเนาะพี่น้องเอ้ย
อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันประตู
สบายดี
สบายดี
โดย เขาบ่ควัด
กับ
เขาบอกขวัด
ราคามันลงบ่
ราคามันลง
อ๋อ
แต่จู้ขวัดก็ยังอยู่ก็มันหลายกลุ่มเนาะเขาไปขายอยู่ต่อเขตพู อยู่อันจองเม็ดพู เพิ่นพวนบนช่อเห็ดน่ะเพิ่นยาพอมันลง
อืมเพิ่นได้หยุดก่อน
ได้หยุดก่อนจังหวะพากันมาน่ะ
อ๋อ
บ่จักมือเพิ่นว่า ของอันตอนที่บิดมัน ถึกต้นหนึ่งพันเจ็ดเนาะ
อ่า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 
มาในลงพันสี่เลยเพิ่นหยุด
โอ
จังพากันมานะครับ
้ อืม
ได้เบอร์โทรเพิ่นนี่ดอก มื้อนี้ก็ร้านโทรให้ไป ร้านน่ะอยู่ที่อยู่ทางเข่าพี่ ผมไปผมไป
เป็นจังไดลงลงไปตอนนั้นลงลงกับไผประตูลงไปนะ
ปีหนึ่งเพิ่นก็ได้เมีย หลายเศร้ากว่าคนโห
เฮ็ดนำกันเบิด
บ่แล้วก็แยกกันเขาแตกมาก่อนก็เจ็ดคน
โอ
เนี่ยอ้ยู่ เนี่ยอยู่ห้า
อยู่พุ่นนะ
ท่านท่านได้ขึ้นมานะ
เขาเห็นงานวัน
โอ้ยงานรายวัน
งานแล้ว
วันเท่าใดถ้าเป็นรายวัน
วันละเช่นกันเก่าคือเฮาเลยแหละ
อ
ก็ธรรมดาอยู่พืวก
ม
วันละแสน
ที่ควัดแล้วก็ไปผ่าน ผ่านก็สบายดอกเครื่องเขานำบ่ได้คือเครื่องเฮาได้
อ่า
เขาบ่แม่ว่าที่กองอายุได้เขาใส่รถไถเจ๊จะ เอาจากรถไถนี่เจ๊จะโลดมัน ปั่นนะ มันทางออกไปเด้อผู้ มันยายเองมาโลด
อืม
บ่แม่นว่าสิโจมไปตากคือเฮาเออมันก็คักอยู่เฮาอันนี้นะ
อืมอืม
แล้วว่าเขาเจ้าบ่เมื่อยอะไรกับคอยให้ต้นหนึ่งอันแสนหนึ่ง
อืม
บัดบัดเป็นมันแห้งพอได้จะได้ชิปชาวต้นก็ไล่กันอยู่หั่น
ตัวละแสน
เออแบบว่าปั่นให้ลาบกลางคืนนะ
อ๋อเวลาหับปั้นหับตาก
บ่เลยตากก็บ่ได้ว่าแล้วมันตากเองมาโลดได้เครื่องเขาน่ะคักจังว่า
อ๋อ
เครื่องเขาย้ายให้แล้ว
มันมันยายไปโลดก็ว่ามันลายแล้วก็โย่ชุกไปแล้วของเขาใส่ตีนเนาะ
อ๋อแบบว่าซุกเอาไปเรื่อย
เออชุกไปยายไปเลยเลย
ๆอืม
มันมันเป็นไส้ไปโลด แบบก็เขาหยอดเข่าเนี่ย
อืม
สบายเขาว่าเขาเห็ดขักอะไร อืม และ เพิ่นยุดก็สิมานะอืม
อ๋อ
ไปแต่บิดนี่เจอ
ขึ้นมาแต่มื้อใดพ่อตุ
ขึ้นขึ้นนี่แหละ
โอ้มาฮอดหมาดๆใหม่ๆเลย
แม่
บ่มันมากับก็ฮอดไว้น่ะเนาะเพราะว่าเฮาขี่รถอยู่พุ่นแต่เช้า
เท่าไรเท่าไรค่ารถฮะ
ไล่ก็พอดีอัน สองแสนสาม
โอ้ไกลเติบ
ถือว่าแพงเติบได้ค่ารถกันเนาะ
แม่น
บ่ตอนนั้นนะมันเป็นจังซี่ หนทางน่ะซ้ำซ้ำเกียนไป
โอ้
หนทาง
ทางยาก
หนทางสร้างใหม่นับแต่อันหนทางดำเข้าไปพุ่นเจ็ดสิบลัก
อืม
ก็คำว่าหนทางยามก็บ่เฮิงบ่ได้แล้วเนาะเจ็ดสิบลักนะ
แม่น
อันนี้มันก็หินเป็นบุ่งตุ้งเต็งก็ค่อยแล่นนั่นแหล้ว
อ๋อ
อืมคำคะ
ประตูมายังสิกลับลงไปอีกอยู่บ่ประตู
เว้ากันก็ว่าสิลงอยู่
อืมอืมอืม
อันอีนายอันรถส่งน่ะคอยให้ต้นหนึ่งสามแสนลาวอ่ะ
โอ
คน้นี้ก็พอพังอยู่เนาะ
จะว่าไปพี่ทางนี้บ่จักชาบันนี่
ย่านอยู่หั่นแหละเบอร์โทรก็อยู่ห้วยย่างอยู่นั่นจันวานโผ
อ๋อ
และคำทางป่านั่นเอ็กต้าหนึ่งสามล้านหักป่ามันบ่แม่นว่าสิเป็นดงแท้ดอก บ่ได้บักไม้ใหญ่มีแต่ทางอันนั้น คอยเข้าห้าสิบโลเราอ่ะก็รถจักรคันหนึ่งพอได้เที่ยวซื้ออาหาร
อ๋อ
ไปทางป้าพี่เป็นยังแต่ประตู
เออ
กระบอนเดียวอันนั้นอีนายนี่ก็ฮักแล้วก็ไปเช่าดินอันเท่าฮัดเท่าฮัดนั่นบ่มาเฮาอยู่นะ
อ่า
ชื่อพนฮัดเนาะ ล้านมาเว้าปีแรกนี่เพิ่นได้ได้แปดสิบล้านอันนั้นได้แปดร้อยล้าน มันล้านน่ะขนาดนี้ไร
อืม
จำพอถือเงินลอตเตอรี่สอง
เอออืมซ้ำอันนั้นพอแล้ว
ได้อย่างนี้แล้ว
เจ็ดร้อยล้าน
หอบบดถีบมันนะดินเพิ่นละลายกว่าหมู่ในเขตนะหกสิบเอกตาฮอดท้ายไผ่แรกนี่ก็ไปเช่า
อืมอืมอืม
แต่ เก็บเงินเช่าก็ได้ห้าร้อยล้านปีหนึ่งนะ
อ
เฮกตาร์หนึ่ง
ื ม
สิบห้าล้าน ดินละเพิ่นลาย ขายลำมาได้ได้ร้อยล้านปีกินนี่ทางมหันแล้วเนาะ
กาจะรับมันสิได้เนาะ
ขายแต่ลำนะ ขายบ่คือหมู่อีกก็ขายว่า
ไล่แล้วไล่เท่าไรประตูลงไปกินนี่นะได้อยู่บ่
โอ้ย ได้เงินพลล้าน
อ๋อได้เงินผู้ละล้าน
อืม
อืม
บ่จุบเต็งผู้ชาวใช่มื้อนี้
บ่แล้ว
โอ
บ่ได้จุบจัก้นี้แต่งผู้สาว
ยตาย
ค่ารถมาก็หมด
<laughs> น่ากระเบิดมัน
อืม
บ่ไปตะบิดมันถึง งานหก หัวก็บ่ใหญ่ของคนบ่ได้เสียหญ้าเนาะ ส่วนหลายซ้ำนี่
พอเห็นอยู่บ่ประตูอันนั้นน่ะ
อันไหน
ผู้สาวจำนงจำน้อยนั่นแหล้ว
โอ้คนก็อึดในบ้านพระเจ้าก็
บ่ค่อยมีคนบ่
บ่
โอ้
บ่ค่อยมีก็แต่คนนั้นอยู่นาพุ่นเนาะอยู่ชวนพระเจ้า
ยันว่า มีผู้สาวสนอกสน้อยไปก้นมันนำ
เนื้อบ่มีแหล้วมี
ยันบ่ขึ้นมาเนาะสามีนั่นน่ะ
มีแต่ไทเฮาแหละไปเนาะ
โอ้
แต่ยังอันบ้านโน้นนี่แหละยังอันหาคนกับเจ้านะยังบ่ได้มา
โอ
มนุษย์
้
มันโน
เพิ่นก็ไปมื้อเดียวกันบ่
ไปบ่เดียวบ่ได้สาวเอ็ดคนไปนะ
รถไผมาเอารถเพิ่นมาเอาเองบ่
บ่แล้วได้จ้าง
อ๋อ
จ้างรถ สายทางแล้วไป
โดยโดยโดย
บ้านในช่วงมัน นั้นมื้อวานนี่นะรถเพิ่นเองมาเอาจูนี่เขาก็เจ้าเคยไปหลายปีเลยเนาะ
อ่า
อยู่ในอยู่ทางเขาพี่อยู่เมืองอุทุมพรแท้
โดย
อันนี้เมืองสนามชัยต่อกันครับพุ่นละต่อกับดินอันอัตตปือ
อืม
เราว่าปีเขื่อนขาดนะก็ท่วมมะนาลาวบ่ได้ มัน
น้ำนะ
อือเพราะมันบ่ได้ไกลเด้
โอ้
จังว่าถ้าเฮาว่าพี่สังรถ จีนรถอันยาวๆแดงๆนะมันไปใส่นี่เขายังบ่เล็งนี่มักกล้วยนะ
อืม
ร้อยเอ็กตาก็มีลังแปลงนะ
อืม
ลังเทื่อก็ฆ่ากันแล้วก็พังกันถิ่มเลย
ที่นึกแท้ประตู
มีแต่คนเราสูงเขาจะเอาลงมานะ
โอ้
คนหิวเนาะพวกพวกหิวนั่นนะ
เออเออเออ
บ่ได้ว่าอันนั้นชวนกล้วยนะโอ้ยเขาว่า
นั่นว่า
คงมีแต่เราสูงเขาฆ่ากันนี่ได้เขาหิวเขาบ่ได้ว่าได้พวก
อืม
อือเขาอะไรไร
ประตูพายบ่ย่านบ่ไปไกล
บ่แล้วถ้าเฮาบ่ได้เข้าเนาะว่าชวนกล้วยเขานะ
อืม
จังว่ารถนะมันไปใส่
ประตูมาฮอดคืนนี้
อืม
มานอนอยู่นี่บ่ประตู
มานอนอยู่นี่
บ่หนาวโพดโพบ่ประตู
หนาวเติมมาแล้วของผ้าห่มบางๆเนาะ
โอ้
ร้านว่าเอาบ่พ่อใหญ่ผมจะโดนบ่ผมเอาดอก
อืม
มันเข้าเฮือนบ่ได้คืนนี้เอิ้นเพิ่นก็จะม้อยอยู่เพิ่นพนังนำกันนั่นแหละ
อ่า
เพิ่นว่าขอนอนหน้าพอได้เราอ่ะ แต่ว่าสิคนเครื่องมาแล้วก็สิไปบ้านพีนจังหน่อยนี่
สิไปบ้านพีน
อืม
สิไปหาเสี่ยว
ไปหาเสี่ยวก่อน
โอ
บ่แม่นไปหาสาวจัก
้
บ่บ่ไปหาเสี่ยวซื่อๆดอก
โอ้นัด
บ่แวะบ่ผู้สาวนะ
นัดกันนะบ่ประตู
เพิ่นโทรมาแล้วกินน่ะ
เพิ่นว่าให้ไปหา
กำลัง กำลังอ้อมกบเพิ่นว่า
ผู้ใดได้สิพาไปบัดนี้
ลูกเคยเก่านั่นแหละ
ลูกเคยเก่า
อืม
เป็นอะไรย่าเลยบอกกับผู้สาว อันชาวหาปีจะเว้าตอนนั้น
บ่ได้ไปหาเขาเจ้าเนาะ
อืม
ลูกเคยก็บ่ได้ติดต่อเลย
บ่หมอแล้วก็บ่บ่มีเงินไปเพราะว่า
อ๋อคำไปแล้วต้องมีเงิน แต่งแปลงบ่ไปแล้วจะเอาแล้วบ่จากประตู
ว่ามันก็จะ มันก็แต่งแปลงนั่นแหละเนาะบ่คือไทยใต้ได้
อืม
ไทยใต้นี่ เขาจะบ่ให้ขอลานเฮานะ มือดองเพิ่นก็มานี่อันลานไผ่นะ
เป็นหยัง
มาดองในบ้านนี่ดิ
อืม
อืม ไปปีหนึ่งก็เลยได้เมียอยู่พุ่นลานชายนะก็ได้ทางอยู่แถวดงบอนที่ทางเขาที่
อืม
ว่ามาไปเห็นจังว่าเขานั่น เงินค้ำน่ะเต็มอยู่พุ่นอหลีเฮาว่าจังพอ
เงินคำน่ะอยู่พุ่นเบิดเลย
โอ้ย
<laughs> พอจังหาแถวนี้บ่มีเนาะประตูเนาะ
ลายอหลีเขาน่ะอืม
บ่ได้เก็บแถวนี้
เอ่อ
ลายน้ำดินน้ำดอนเขาแหละเนาะมันพอเห็ด ผมมีแต่จีนไปอันลงทุนมันก็ได้เลย
อ๋อ ไอเห็นนำเฒ่าแก่จีน
อืมพวกสวนกอกสวนกล้วยนะ
ประตูก็บ่เฮ็ดว่าสวนกล้วย
เป็นพันเอกตา แต่ละชวนนะเมื่อว่าให้เข้าขากันคนงานน่ะยืดๆเนาะ
อืม
อันอันเราเว้านะเขาก็บ่เข้าใจ เขาไม่ได้เอาใหญ่นะมากล้วยนะ
เอาซำไหน
แปลว่าซ้ำเขาซ้ำนี่นะเขาก็ ไปให้ปิดอันนี้เด้ปิดจะบือมันนะ
อืม
แล้วก็น้ำยาใส่ เขาก็ไม่ได้ว่าจะเอาชุกเอาใหญ่นะ แล้วเขาจะเห็ดหยังแหละพวกนี้ก็ได้ ไปเบิ่งบ่ ของดินสมบูรณ์เนาะ
อืม
มันบ่แม่นเป็นภูติ
บ่ได้เพียงในแถวน่ะ
อืม
ภูไก่ฮ้อนกันกับเฮานี่
ฮ้อนบ่อยู่พุ่นกะ
อืมคำนะคำนาแต่เมืองปากช่องนะ
อื
ปากช่องมันพออยู่ข้างนี้นี่
ม อืม
มันอยู่
ปักช่องแดนนาว
อืมปากช่องด้านหน้ามันอยู่ข้างนี้
อ๋อ
บ่อนหันมันสิบ่ก็ฮ้อนคือเฮานี่หนาวอยู่ยามมื้อเช้าน้ำหมองแห้งอยู่ น้ำหมองแห้งยามมื้อเช้าเนาะผู้ดอยน่ะไกล
อืม
นอนในสวนมันแล้วบ่นอน
เออนอนในสวนมันโลดเจ้าให้นอนเที่ยงแล้วครับมันบ่ม่วนแน่นอนเที่ยง
โอ้ย
ปุกตู้บ่ประตูนอนน่ะ
เนาะ ผ้ายางเฮานี่แหละมุงโลด
อืม
เคือก็ขึ้นกับตัดลำมันมันสบายนะ
ตัดลำมันเขาก็จ้างต่างหาก
บ่
มันตัดเฮ็ดหยังซั่น
อ่ะ
เฮาเวลาสิคนเด้เนาะ
แต่แต่ไพ่ไปเอาประตูคืน
เอาบ่ตัด ตัน รถไถ
รถไถไปเอา
รถไถบ้านหัวยาง
อ๋อ
ผมมาฮอดรักษา รถนั่นกับรถขี้ตัวเฮาว่ะเพราะเขาจะได้คนเขาบ่มีคนเนาะ
อืม
เขาว่าจะไปทางชิโน มาฮอดรักษาในลงเด้อพวกกันจะไปทางชิโนเพราะว่า
อ๋อ
<laughs> แม่นมันว่าทำสั้นจ่ายเงินเนี่ยบ่ให้หัวมาแล้วเงินเนาะ บ่เว้าคักอีหลีเฮาอ่ะ นั่นแหละหมู่คือบ่ขอเงินคืนจากสามสิบขอเขาบ่ให้แล้วเขาทงเขาแล้วเนาะ
อืม
เนี่ยนั่นใด
โหด
คนบ่ได้คน
ทำแต่อยากไล่คนนั่นบ่ว่าสิมาทางนี้เนาะ
เออว่าของว่าสิไปทางชิโนเนาะเขาก็ว่าเมื่อทางชิโนเขาว่า
อ๋อ
มาบัดบ่ฮอดชิโน่จังบ่
เมื่อฮอดชิโนฮอดหลักสามโลกเด้อเขาว่าพวกสิเมื่อชิโนนั่นเฮาว่า
บ่ฮอดเจโน
แต่ก็ได้โทรเอารถไถเลยไปเอาเนาะ
อืม
ก็เราว่าคักอีหลีเฮ้ย
อืม
โหดเป็นโหดนี่
อืม ตะกี้ว่าแสนห้าแสนห้าว่ะ แสนห้ายังมาวานชื่นนี่แสนสามมาเออแสนสามก็ขึ้นพอไหวเท่าไร
จ้างรถไถมาบ่ตู้เสียนะ
บ่จ้างรถ
ขึ้นมาแต่พุ่น
จ้างรถอัน นั่นแหละ
อันนี้ยังหาคนอยู่คนคนที่ไปเช้ากว่าคนน่ะดิ
อืมยังหา
อืม
น้องมันนี่แหละน้องลูกน้องเคยนี่แหละ ทั้งเมียทั้งลูก แล้วก็ร้านแน่ เขาเห็นรายวันน่ะนะ
อ๋อ
แบบว่าเขาเจ้าก็ตัดลำมาเรียกว่าเขาสีอันตากนะพวกนี้จะขายมันแห้ง
โดย
อันเฒ่าแก่บ่ตัวเห็นแล้วบ่ขายมันแห้งมันยากเราว่าขายเปียกโลด
อืม
จุยังงานไปชงอยู่เมืองไทยนี่ก็ยังควัดอยู่กับเจ้านะกลุ่มกับเจ้านะ
อ่า
บ่แม่นบ้านเฮาดอก เขาไปส่งผู้ชงเมฆผู้ต่อเขตผู้
อืม
คิดว่าสิลงไปหาควาดมันคิดว่าสิจุบมันกระลองผู้สาวผู้นั้นจะขึ้นมาเนาะ
แม่น
จังว่าแล้วยังสิไปอยู่ใด
ไอ้สิไปต่ออีกอยู่ บ่ได้หยุดง่ายจังนี้ประตูวะ
ไปนั่นแหละ
คิดว่าฮอดคิดฮอดผู้สาวบ่ประตูยังขึ้นมาหรือว่าจังใดนี่
มันบ่มีงานนะอยู่พออยู่กินข้าวตัวเองเนาะ หมู่ว่าจักมื้อใดสิเปิดแล้วก็มา
อืมที่จริงขึ้นมานี่เพิ่นปิด
เออเพิ่นเพิ่นอยากขุด
มันอย่าคดอย่าขวด
เพิ่นจะให้ราคาขึ้นอีกนะ
อื
อืม
ม
คอยขุดคอยควัดอีกไหม
ตะกี้นั่น พันเจ็ดเนาะโตนหนึ่งนะ
อ่า
ในบ้านในลุงพันสี่
อืม
น่าจะพันสี่หรือพันยาพัน พันได้จังลายบ่ดอนเนาะได้หกหลดบ่เลยเลยสิบสิบโตนนั่นโตแปลงตัวนี้นะโอ้ยมันนะคักอะไรหรอ
แสดงว่ามันแถวนั้นมันหลายแต่มันอยากอยากราคาถูกกว่าทางเฮา
พ่อก็ว่านั่นนั่นแหละ
เพราะว่าทางเฮานี่ถ้ามันดิบนี่ ยังเงิน
เท่าไร
แพงอยู่เลย
เท่าไรมันดิบโตนหนึ่งเท่าไร
โลหนึ่งเพิ่นขายโลหนึ่งสองพันเนาะ
อืม
สี่พันบ่ได้บ้านเฮาบ่
บ่มันดิบมันดิบ
มันมันมันแห้งนี่
มันแห้งนาน
สี่พันแปด
มันแห้งนี่สี่พันแปดสี่พันเก้าได้อยู่ทางเฮา
เออ นาน
อยู่
เออ
อยู่หลักสามนี่มิ
ทางพุ่นเนี่ย
จักบ่ได้ถามอยู่หลักสามนี่ลังบอนก็สี่พันห้านี่นะ
อ่าอยู่พุ่นแถวที่โน่น
มันลงแล้วว่าหากสี่พันเจ็ดพันแปดกันมันแห้ง
บ้านนี่เขาเปลี่ยนป้ายขึ้นจะแช่แถวที่โน่นสี่พันเก้าเพิ่นเนาะ
นั่น
แถว
อืม
มันจะเข้าห้าพันแหละเนาะ
แม่
อันนั้นนี่จังว่าแล้ว บ่ได้ถามกับเจ้า ถ้ามันเปลี่ยนนี่มีแต่ พันสี่ร้อยบาทตัวหนึ่งมันเท่าไรสองร้อยบ่ได้บ่ อันละโลหนึ่งฮะ คุณมันเป็นเงินกี่พันนะ
อันใด
โลหนึ่งนะ บาทเนี่ยพันกิโลน่ะได้แต่อัน พันสี่ร้อยบาทเป็นเงินกีบเท่าไหร่
อ๋ออันจะว่าว่า
เป็นเงินบาทอันนี้
ตัวหนึ่งอันจะว่าอันพัน
เออต้นหนึ่งพันสี่เนี่ยมันจะถึงโลหนึ่งเท่าไหร่นะ
อ๋อ พันสี่ร้อย
มามาอะไรมาแยกเป็นเงินกีบเฮาเนี่ย
ตกคณิตศาสตร์ประตูเว้ย
ฮะ
<laughs> ตัวหนึ่งมันพันพันหนึ่งมันก็หกแสนเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แอน
สี่ร้อยมันก็
นี่ก็ล้านบาท
กำไรเป็นนั่นก็ ก็ตกอยู่อัน ห้า
ประตู
เจ็ดแสนปลาย
ประตูเว้าเงินบาทตัวเวียงตัวเวียง
นั่นแหละถ้าเป็นเงินกีบนะ
ตัวเวียงก็เว้าเงินกีบ
เออ
โลพันสี่พันห้า
เออ
หมอบานนี่เฮา
นั่นแหละมันอดงงกันมัน
บานนี่มาไล่เป็นเงินมาไล่เป็นเงินเงินกีบ
เออ
เจ็ดแสนปลายประตูเอ้ย
มันจะถือกันโลหนึ่งเท่าไรไล่เป็นโลหั่นนะ
เออ
นั่นแหละมันตกอยู่
มันจะถือโลเท่าไร
ตกอยู่เจ็ดแสนปลายอัน โลคำว่าตัวหนึ่งนะ
ล้านปลายเนาะ
มันหลด มันลุกเพิ่นบัดนี้เพิ่นได้บ่อยากขาย
เออมันลบ มันคำเป็นโลนี่หนะคำเป็นโลนะคำ
กำไรเป็นเงินกีบมันก็ห่วยตันหนึ่งมันก็โต โตหนึ่งคือบ้านเฮาเพิ่นเดินตันเนาะ
เอออันเดียวละ
กำไรคือแถวนี้มันก็ตกอยู่ล้านปลายเนาะอันนี้มันบ่ฮอดล้าน
ล้านปลาย
แอน
พันสี่น่ะ
ฮอดนั่นแล้ว
มันบ่ฮอดได้ตัวเอ้ยเดี๋ยวนี้น่ะ
หก หกแสนสี่บ่ฮอดนะ
บ่ฮอด
สี่ร้อยครับได้เท่าไหร่บ่ฮอดเนาะ
บ่ฮอด
พอมันจะพอเขายา
เอายาแต่มันบ่ฮอดล้านว่าแถวเฮาแถวทั้งที่นู่นนี่ มันไล่ไล่ไปแล้วมันยังฮอดล้านอยู่
ยังแพงอยู่
เขาขายราคามันยังแพงอยู่แถวนี้
มันมันเปียกเนาะ
แม่น
นี่แต่ว่าหันนั้นโตหนึ่งน่ะพันเจ็ดว่าชาวขวัญเนาะ มาลงบัดละคู่มือเลยยาเราอ่ะ
อืม
ได้แต่พันสี่
อืม
ในบ้านนี่จุ จุเอานี่ก็ต้นหนึ่งสองแสนแหละคือจะเฮาเนี่ย
อืม
รถไถก็ใช้ได้หกสองโตนพอได
โอ้
สบายเขาเห็ดเด้อเขาเห็ดรถไถแบบ แบบบรรยกดำมาโลด
แบบไรประตู
มาแล้วเขาชี้อัน ชี้นอดใส่คางในสอด
อืม
แล้วเฮาใส่นักทางโกนสองคนย่อเนี่ยเฮ้อโลโลบ่แม่นสิเก็บเท่านั้นนะ
อืม
แม่บ่ยกดำแล้วนะ
เรือไทยนะติ
อืมรถไถนะแต่ว่ามันไวสบาย เขา คือคานมันนี่เนาะนี่นี่เขาชี้อยู่นี่แหละ ตัวอันขี้คัดนั่นเด้ เล็กนี่แหละเล็กบอลองเขาเนี่ย สอดที่นี่แหละคัดไว้ บาดสิทอดแล้วก็ทอดออก พากันยก ทางนี่หึ่นรู้แหละ โอ้ บ่แม่นว่าจะได้เก็บเท่าละอันก็จะคือจะเฮานะสบายเขาเห็นนะ
อืม
คู่คัน
อืม
เออเฮาว่ะ
อืมอืม
ประตูก็ขับอยู่
โอ้ยว่าจะหันขับเนาะ
ขับบ่เป็นได้บ่
เออบ่เป็นนะขับรถ แต่จานบ้านแล้วก็บ่มันสู้บ่ไหวมันคันหลุมหนักเนาะเขานั้นมันเคยเลย
บ่กล้าดอกเนาะ แม่น
สองโตนต้องเถื่อกับสองโตนนั่นร้อยกิโลผู้ มันบ่นักคุบหินสนำ
เก็บขึ้นเก็บขึ้นนะชุมเจ้านี่บ่เก็บขึ้น
สมปีแหละ
มันพอนักฮุกกินเจน้ำ
อ๋อ ก้นงัดงัดงัดขึ้นนะเก็บขึ้นกับชุมเจ้าเก็บ
<laughs> เออ
เต็มรถนะเพิ่นไปสร้างเองเพิ่น
เออคนไปสั่งเอง
อ๋อ
โอ้ยเก็บขึ้นก็จะเฮงไปทางเนาะ มันก้นมันสบายมันบ่แม่นมันสิหักคือบ่ได้ขุดน้ำจังอันนะน้อยนัก
อืม
ถ้ามันถึกตอมันถึกหินน่ะนะหักการนั้นน่ะอะไร
อ๋อ
ย่อขึ้นมันก็ขึ้นบ่ลุเออ
เอาขึ้นเอาขึ้นขึ้นนะบ่ได้มีตัวขาดตัวหยัง
น้อยนัก
โอ้ แสดงว่าดินเขามันกลง่ายเนาะ
โอ้ยดินอันนั้นนะว่าแต่น้ำหมอกลงยามมาเช้าก็ติดติด power power ดินขี้ม้อนนั่น
อ๋อ
จังว่าจะแม่นอีหลีเฮาว่ะอันนี้จะแม่น ดินไปงามอยู่พ้นมันจะคือแต่เฮาเนาะ
ดิน
เงาหนึ่งก็เป็นชั่วโมงเพื่อสิได้เบิดอันนี้เอาโว้ย
อืม
แถวหนึ่งอัน ข้าวเดียวจันวานงัดงัดงัดก็มันบ่ได้แห้งบ่ได้หนักจังเนาะแต่มือดึงขึ้นก็ยังได้ ดินก็ดินอีหลีอหล่อเฮาว่ะแต่พ่อเขาเฮ็ดอีหลี
เอาเล็กจบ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 ง่ายขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้นนั่นนะ
เออสลาม สหางงัดขึ้นงัดขึ้นนู่นแหละ
จุบๆรถ
อืม หัวมันก็ได้อันเงาหนึ่งสี่ห้าโลก็มี
บ่โต งามขนาด
งามอีหลี
ลำมันก็บ่ได้เว้าท่วมหัว
เออเออบ่แล้วลำมันเนาะ
อืม
พังแต่ว่าขายลำไปแล้วในร้อยล้านแล้วว่ะ ขนาดขายเป็นรถนะหาบ่ได้ขายเป็นลำกับหมูแล้วว่ะ
อืม
เต็มรถคนใดเลยสองล้านเอาไปโลด ขับขายคือหมูละลำละพันให้มาเว้าแล้วว่ะ ฮอดผิดแพลงนาคูเขานี่ก็ลงไปเช่าดินเรา
โอ
อื้
อืม
ม
มีแต่ให้นอกคนเขาไปเช่าหลายแล้วของดินหกสิ
หากอ้อยมีอยู่บ่อ้อยแถวนั้น
อ้อยนะมันอยู่อัตตปือผลลาย
อืม
มันไกลโรงงานมันบ่พอดี
หากแถวหากแถวนั้นน่ะเขาเด่นแต่มัน
อืมแถวเฮานี่มันแถวนั้นก็แนวยังบ่พวกเวียดนะจักเขาจะชื่อไปใช้แล้วอัน บริษัทเวียดได้เห็นอันอ้อยอยู่พวก
อื
รถบ้านโป่งนี่ก็ลงสองคันไปอยู่อัตตปือนะ
ม อืมอืมอืม
อืม รถบ้านโป่งทางไปนะ
อืม